โอเคครับผม สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Dead by Daylight นะฮะ ก็ครั้งนี้ก็จะมาเป็นผู้ล่าบ้างนะครับผม เพราะคลิปที่แล้วนี่เป็นผู้ถูกล่าซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะ คราวนี้เราก็จะมาล่ากันนะครับผม จะล่าได้มันขนาดไหน เราไปรับชมกันเลยครับ <laughs> โอเคครับผมก็เข้าเกมกันมาแล้วนะครับผม <laughs> ครั้งนี้แหละข้าจะมาล่าพวกแก โดนล่ามาซะนาน ครั้งนี้ขอล่าบ้างเถอะ มา แม่สาวน้อย อยู่ที่ไหนกัน อยู่ที่ไหนกัน ไม่พี่ล่าซะดีๆ มามะ มีดของพี่มันต้องการเนื้อแล้ว ขอวางตรงนี้เลยกัน อ่า โอ้โห เสียงระเบิด ใครมันทำระเบิดแถวนี้ เฮ้ย ตรงไหนวะ เก็บกับดักกัน อืม อยู่ตรงไหน อือ อยู่ไหนจ้าแม่คนดี อยู่ไหนจ้า หืม อืม จะอ่าไม่มี เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงกับดักเราเหรอ อ๋อ แสดงมันอยู่แถวนั้น แสดงมันอยู่แถวนั้น อย่างนี้ต้องไปฮะ อย่างนี้ต้องไป เออ แล้วกูวางไว้ตรงไหนวะนั่นน่ะ เอ้ย กูลืมเว้ย ไม่ใช่แถวนี้เหรอ เฮ้ย แต่มันต้องอยู่แถวนี้แหละ ฮะ มันต้องอยู่แถวนี้สิ อ๋อ ระเบิด เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโห ระเบิดเยอะ วางก่อน อ่า มันจะระเบิดหลายที่แล้วนะ ฮะ ตรงนั้นเหรอ อ่า ต้องไปดู ต้องไปดู เฮ้ย ไม่พี่ล่าง่ายๆหน่อยไม่ได้หรือยังไง อืมอืมอืม ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหม โอ้ย ติดติดติด โอ้ นั่น เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะ กูไม่เห็นอะไรเลยนะเมื่อกี้ เสียงดนตรีขึ้นนี้กูต้องเห็นตัวมันแล้วดิ ไม่เห็นวะ สงสัยมันหมอบอยู่ สงสัยมันหมอบอยู่ ไม่เป็นไร เราไปเก็บคนอื่น อ่า นี่ไง ฟันหน่อย อุ๊ย อุ๊ย อืมอืม ขอพังหน่อยละ ไอ้นี่ ขวางจัง นี่ถีบด้วยบาทา อืม บาทานุพัฒน์ บาทานุพัฒน์ นี่ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่เอง นี่เอง มามะ มามาแม่คนดี มาให้พี่ได้เชือดซะดีๆ วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน ฮะ ฮะ ไม่โดดข้ามหน้าต่างเหรอฮะ อยู่นี่ดักหน้าแม่ง เอ้ย อ่าคิดจะหลบอ้อมเหรอฮะ มามา แขวนได้ใกล้ๆนี่ไงใกล้ๆเจอละ อืมไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น ไปขึ้นสวรรค์ดีกว่าไหมนี่ นี่ต้องหากับดักหากับดัก เอากับดักมาวางไว้ก่อนเอาอันนี้อ่าไว้อยู่โอเคอันนี้แหละ อ้าว ใครจะมาช่วยมันไหมมีไหมพี่วางก่อนละนี่ นี่เรียบร้อยมามามีใครจะมาช่วยไหมฮะเช็ดเลือดแป๊บอือหืออือหือ มีใครมาไหมฮะ มีแถวนี้ไหมมันต้องมีดิ มันต้องมีคนอยู่แถวนี้แหละ มันต้องมีคนคอยช่วยอะ มันต้องมีมันต้องมี เฮ้ยเพื่อนมึงจะตายแล้วนะไม่มาช่วยหน่อยเหรอ ฮะ แหมมันจะใจจืดใจดำอะไรกันขนาดนี้อืม อืมอืมอืมอยู่ไหนจ้าอยู่ไหน อะ เอาโหยโดนเลยครับผมนี่ นี่คือการมาช่วยอ่าคนคนนี้คนนี้ก่อนเลยคนนี้คนนี้ก่อนเลย อ่านอนอยู่ตรงนั้นแหละอีกคนนึงอยู่ไหนฮะ นี่พี่เก็บสองเลยนี่ อยู่ไหนจ้าอยู่ไหน นี่หาไม่เจอ หรือว่ามันช่วยกันอยู่อ่านั่นไงครับผมเจอดีนี่นี่เช็ดเลือดแป๊บหนึ่งโหเลือดสาดเลือดมันชักหอมหวานจริงๆมามาแม่คนดี แม่เก็บสองอ่ะใครแม่ใครใครไอ้หนวดเหรอไอ้หนวดฮะคิดจะช่วยเหรอฮะอืมอืม แขวนแป๊บหนึ่งนะไอ้หนวดไอ้หนวดอยู่ไหน มึงไปช่วยนั่นอยู่ใช่ไหมฮะมาพี่ฟันซะดีๆอืม ไอ้ไม้นี่ก็ขวางบาทานุพัดนี่ อ่ะอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน อ่าแล้วไอ้คานไปไหนแล้วเนี่ยอ่านี่ไง มามาแม่คนดี นี่ ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น เดี๋ยวพี่จะพาไปดีเอง เอ๊ะ เราเนี่ยโดนแขวนไปครั้งหนึ่งแล้วนี่ ครั้งนี้ถ้าจะไม่รอดแล้วล่ะเนาะ ไม่เป็นไรเนาะไหนดูซิรอดไหม อ้าวสงสัยไม่รอดเสียงแบบนี้อ่ะไปดูมีใครไปช่วยตรงนั้นไหม โอ้ไม่มีอ่ะไม่มีใครมาช่วยแกเลยอ่ะ อ่ะโอ้โห จะทนได้ไหมเอา spacebar ไป spacebar ไปเก็บกับดักแป๊บอืม อ่าอะไรอะไร ไม่ต้องดิ้นหรอกไม่มีใครมาช่วยแกหรอกตอนนี้อ่ะไอ้พวกนั้นวิ่งหนีป่าราบกันไปแล้วนั่นอะเห็นแวบๆโอ้ส่องหน้าส่องส่องก็ไม่โดนส่องก็ไม่โดนเออ ส่องก็ไม่โดน มามาแม่คนดี อ้าวเข้าทุ่งข้าวโพดเหรอฮะ นี่หายากเลยทุ่งข้าวโพดเนี่ย ไอ้อยู่ไหนวะ ฮะอยู่ไหน อืม หนีหายไปได้เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อีกไม่นานพี่ก็จะหาเจอเอง ฮะ แถวนี้หรือเปล่า อืมอ้าวตายไปแล้วครับผมอยู่ในนี้เปล่า อ่ะนั่นไงโอ้ยเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แหมช่วงนี้เดาง่ายจริงๆเลยนะช่วงนี้เดาง่ายจริงๆเลย แหมช่วงนี้พี่กำลังมือขึ้นพี่กำลังมือขึ้นมามะมามะ ไม่พี่เชื่อซะดีๆขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยโอ้ยวืดวืดวืด มาขอฟันหน่อยโอ้โหกระตุกขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยขอฟันหน่อยอืมมามะ ขออุ้มหน่อยอยู่ไหนอะขออุ้มหน่อยอะ อ่านี่นี่ อ่ะคานไปคานไปมาอุ้ม อ่าเจอเสาแล้วเสาใกล้ๆอยู่นั่นไง <laughs> มาพี่จะแขวนน้องเองเหมือนแขวนหมูแหละ ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน อะไรดิ้นดิ้นทำไมดิ้นเหรอดิ้นเหรอดิ้นเหรอ ขอวางกับดักหน่อยขอวางกับดักหน่อย วางกับดักแป๊บนึงเอาเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนอะลงมาได้ เอาเฮ้ยมันหลุดด้วยเฮ้ย อยู่ไหนวะ โถ่เอ้ย ไม่เป็นไรหลุดได้หลุดไป นี่เครื่องปั่นในตั้งสามเครื่องโอ้โหหนีไม่รอดหรอกพี่น้องเอ้ยอืมอยู่ไหนอยู่ไหนแถวนี้แหละต้องอยู่แถวนี้แหละ ไปไหนไม่ไกลหรอกเอ้ามีเสียง มีเสียง เสียงแบบนี้แสดงว่าต้องอยู่ใกล้ๆดิอยู่ไหนวะ ฮะ หรือว่ามันก้มอยู่วะเนี่ยฮะ ต้องดูต่ำๆต้องดูต่ำๆหน่อย ต้องดูต่ำๆต้องดูต่ำๆ อืมสงสัยต้องมองต่ำฮะมองสูงไม่ได้ มองต่ำแป๊บหนึ่งมองต่ำ หืมอยู่ไหนจ๊ะ ไอ้หนวดมึงอยู่ไหนไอ้หนวด มันต้องอยู่แถวนี้แหละเอ้ยเห็นแวบๆเห็นแวบๆนั่นไงจ๊ะแม่คนดี มาหาพี่สาวน้อย มามา อะจะหนีไปไหนจะหนีจะหนีไปไหนโอ้โหจะหนีไปไหน อืม ไม่ให้หนีได้หรอกพี่น้องไม่ให้หนีได้หรอก มามาอะเห็นแวบๆเห็นแวบๆนั่นไงนั่นไง มามามาอืมอืม เฮ้ยไอ้ไม้นี่มันก็ขวางจริงๆเลยนี่ กระทืบด้วยส้นตีนกระทืบด้วยส้นตีน นี่อยู่ไหน โจคาดกันอีกแล้วแต่ไม่เป็นไร เครื่องปั่นยังเหลือสามเครื่องเท่าเดิม แกหนีไม่รอดหรอกต้องหมอบอยู่แถวไหนสักที่แน่นอนต้องดูต่ำไว้ต้องดูต่ำ อืมแทงสูงต่ำไหมแทงสูงต่ำโอ้ไม่ใช่อะ ต้องดูต่ำต้องดูต่ำดูต่ำฮะดูต่ำแล้วก็จับกินฮะอือหือ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวปะวะเออนอกเรื่องละกู อ้าวอยู่ไหนจ๊ะ หึ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเนี่ย หึ เสียงวิ่งเสียงเหยียบก็ไม่ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงตัวเองเนี่ยเฮ้ย ฮะเครื่องนี้ปั่นยังไม่เสร็จต้องอยู่แถวนี้แหละงั้นน่ะ ฮะต้องอยู่แถวนี้แหละมันต้องหมอบอยู่แน่ๆหืม แถวนี้แหละแถวนี้แหละ ฮะ อ๋อนั่นเอ๊ะเห็นแวบๆเห็นแวบๆเห็นแวบๆอือหือไอ้หนวดไอ้หนวดอืมคิดว่าจะหนีพ้นเหรอไอ้หนวดมึงมานี่มึงมานี่ มึงมานี่มึงมานี่โอ้โหวิ่งมาอย่างนี้ก็โดนสิครับผมโอ้โห มามะ มาให้พี่แขวนซะดีๆ อืมเนื้ออันโอชะ นี่มันเคี้ยวแล้วอยากจะแขวนจริงๆไอ้หนวด นี่หนีดีนักใช่ไหมฮะ จับแขวนแม่งเลยอ่าอยู่แถวนี้เปล่า ฮะ วางถ้าวางกับดักมันจะต้องมาช่วยตอนวางกับดักแน่ๆ เคยแล้วเคยแล้วแกล้งวางดีกว่าแกล้งวาง แกล้งวางซะหน่อยฮึบอ่ะแกล้งวาง อ้าววิ่งมาจริงด้วยอือหือโหยเดาไว้ไม่มีผิดนะผมอือหือ มาอย่างนี้ก็จับสิฮะโอ้โห พี่นี่มันมือขึ้นจริงๆรอบนี้ <laughs> นี่เป็นฆาตกรที่มือขึ้นมากครับรอบนี้ วิ่งมาหาเองเลยครับผม ไปแขวนไป ข้าจะไม่รอดแล้วละมั้ง ไปดูไอ้หนวดดีกว่า อ่าฝั่งโน้นตายแล้วอ่ะหนวด ดิ้นสิหนวดดิ้น ดิ้นสิหนวด เอา spacebar ไป spacebar ไป spacebar ไป เช็ดเลือดหน่อยโหเลือดเต็มจอเลย ว่าไงใจหนวดตึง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 อ่ะดูข้างหลังหน่อยอ่ะดูด้านข้าง อือฮะดูด้านหน้าโอ้โห ยังไม่ยอมตายอีกเหรอเนี่ยฮะ โอ้โหไม่เมื่อยมือหรือไงเนี่ยฮะ พอได้แล้วยังไงก็ไม่รอดแล้วโอ้โห bye bye โอเคครับผมก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ชัยชนะครั้งแรกสวัสดีครับ ลาไปก่อน อ้าว หากคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนชอบคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันที่ปุ่มสีแดงด้านล่างกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ